ในวัน A-Day หรือ อเวนเจอร์เดย์ สมาชิกผู้ก่อตั้งทั้ง ห้า คนของ Avengers อันได้แก่ กัปตันอเมริกา ไอรอนแมน Thor Black Widow และ The Hulk ได้เฉลิมฉลองการเปิดตัวสำนักงานใหญ่แห่งที่สองในซานฟรานซิสโก และเปิดตัวนวัตกรรมใหม่ เทลลิเจน ในระหว่างที่กัปตันอเมริกากล่าวเปิดงานอยู่นั้น ไอรอนแมนก็ปรากฏตัวออกมา และการปรากฏตัวของเขาก็ทำให้ที่สะพานโกลเด้นเกตเกิดการระเบิดขึ้น นี่ไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดาแน่ๆ ไอรอนแมนต้องบินรุดไปที่เกิดเหตุ ส่วนคนอื่นๆจะตามไปที่หลัง เพราะว่าบินไม่ได้
Oh, nothing. Everything's just peachy.
อเวนเจอร์ ต้องต่อสู้
Just hoping these guys don't have...
กับอาวุธของตนเองที่ผู้ก่อการร้ายปล้นมาจากขบวนรถ ขนอาวุธจากหน่วยชิลด์
I take it back. They've got pulsar tanks.
ที่มีอานุภาพสุดร้ายกาจ
Cap, that ship's not ready for flight. Why is it moving?
Someone's initiated the security protocols. The Chimera's autopilot has taken over.
You'll need backup.
Charge! Those inventions are dangerous, Stark.
Hey, those weapons were meant for the good guys.
Is that supposed to be a joke?
ทางด้าน กัปตันอเมริกาจะอยู่ใน
Not the time! Get your heads in the game!
ยานไคเมราเพื่อปกป้องเทลิเจนต์คริสตัลไม่ให้ตกไปอยู่ใน
Cap, what's going on over there?
มือของผู้ก่อการร้าย
Not sure, Nat. Seems like the reactor's malfunctioning.
ยานไคเมรากำลังเคลื่อนที่
I'm getting strange readings on the monitor,
ด้วยระบบออโต้ ไพลอต
like we're being pulled to a huge signaling vent.
ที่มี ใครบางคนกระทำไว้ และเต้าปฏิกรณ์ของยานก็เกิดขัดข้องขึ้น
Nat, it's going to dis-
Repeat that, Cap. I'm having trouble hearing.
Nat, do you read?
Avengers, if you can hear me, the convoy is transporting a highly lethal sonic disruptor bomb. Our enemies intend to detonate it within the city.
We're going down.
I repeat, a sonic disruptor bomb. Secure the asset at once.
Sonic bomb? Are you kidding me? Thought the U N outlawed those years ago.
Let's have a look, shall we?
Now that is an entrance.
ทางด้านศัตรูก็นำระเบิดคลื่นเสียงที่ขโมยมาจากหน่วยชิลเช่นเดิม
Task.
และจะเข้าไประเบิดในตัวเมือง เป็น Taskmaster นั่นเองที่เป็น หัวหน้าของภารกิจนี้
We need to get that detonator. That bomb goes off, it could liquefy everything within a ten-mile radius.
ทีมอเวน เจอร์จะต้อง หยุด เอาไว้ให้ได้
Well, what are we waiting for?
Tony, Thor, the cables! I'll handle the freak with the detonator.
Romanoff! From one former S H I E L D agent to another, keep up. I've learned a few tricks since we last met.
Oh yeah? Here's one. It's called kicking your ass!
The base of the bridge is secure!
Guys, I'm getting these strange seismic readings.
Tony, truck!
Got it.
Hungry? I'll take this. Next time, take better notes. Guess you saw that coming, huh?
You think you've won?
What the hell are you talking about?
Look around, Romanoff. The world will remember this day. Day their heroes failed them.
What's happening here?
The city's collapsing.
Damn it, they played us. Steve, can you hear me? Get the hell out of there!
Screw this.
เมื่อ Black Widow หยุด Taskmaster ไม่ให้นำระเบิดไปบอมในเมือง แต่ว่านี่มันคือแผนลวง แผนจริงก็คือยานไคเมราต่างหาก และหลังจากนั้นยานไคเมราก็ระเบิดออกอย่างรุนแรงไปพร้อมกับตัวของกัปตันอเมริกา สตีฟโรเจอร์ เสียชีวิต ห้าปีต่อมาหลังจากโศกนาฏกรรมในวันนั้น ทำให้มีผู้คนเสียชีวิตหลายคน การทำลายล้างของ Terrigen Crystal ยังก่อให้เกิด Terrigen Mist ซึ่งเปลี่ยนผู้คนนับไม่ถ้วนให้กลายเป็น Inhuman มนุษย์กลายพันธุ์ และทีม Avengers ถูกยุบ ซุปเปอร์ฮีโร่ถูกละเมิดกฎหมายในขณะที่บริษัทด้านวิทยาศาสตร์ชื่อเอม ซึ่งนำโดยจอห์น ทาตัน อดีตนักวิทยาศาสตร์ของ Avenger เข้ามาแทนที่ Avenger ในสังคม พวกเขาจัดตั้งรัฐตำรวจเสมือนจริงในประเทศ โดยสัญญาว่าจะหาวิธีรักษาสิ่งที่เรียกว่า Inhuman หรือมนุษย์กลายพันธุ์ให้จงได้ ที่บ้านของเธอในนิวเจอร์ซีย์ซิตี้ เด็กสาววัยรุ่นคนหนึ่ง กามาลาคาน ซึ่งเป็น Inhuman ได้ทำการเจาะระบบของ Iron Man แต่ว่าคอมเกิดช็อตขึ้นมา และโดนหมายหัวเข้าให้แล้ว จึงต้องนำแฟลชไดรฟ์ที่ก๊อปปี้มาได้ไปเปิดดูอีกที่หนึ่ง ที่ฐานลับสำรอง กาเมล่านำแฟลชไดรฟ์มาเปิดดู ในนั้นค้นพบภาพวิดีโอที่เผยให้เห็นชัดว่าทาตันขังกัปตันอเมริกาไว้ในห้องปฏิกรณ์ก่อนที่มันจะระเบิด ในไม่ช้าเธอก็ได้รับการติดต่อจากไทนี่แดนเซอร์ สมาชิกของขบวนการต่อต้านเอม ซึ่งเตือนเธอว่าเอมได้ติดตามเธอ เธอต้องพยายามไปพบกับไทนี่แดนเซอร์ที่ฮีโร่พาร์ค เมื่อมาถึงที่นี่ กามาล่าจะพบกับชายหนุ่มคนหนึ่ง โดนจิ๊กโก๋ทำร้ายร่างกายอยู่ เนื่องจากเขามาเคารพศพกัปตันอเมริกา กามาล่าที่เห็นเหตุการณ์จึงเข้ามาช่วยและเผลอใช้พลังออกไป จึงเปิดเผยตัวตนว่าเป็น Inhuman ทำให้คนพวกนั้นกลัวกามาล่ามากและหนีไป รวมทั้งคนที่เธอช่วยเอาไว้ด้วย และเกือบจะในทันทีพวกเอมโรบอทก็ออกมาตามล่ากามาล่า แต่ก็หนีไปได้ไม่รอด ถูกเอมจับตัวไว้ นักวิทยาศาสตร์ โมนิก้า รัปปาชินี และดอกเตอร์ทาตัน ซึ่งกลายพันธุ์หลังจากที่เขาได้สัมผัสกับเทอริเจนมิส ทาตันและรัปปาชินีพยายามโน้มน้าวเธอว่าเอมต้องการช่วยให้เธอเข้าใจและควบคุมความสามารถของ Inhuman แต่ กาเมล่าหลบหนีและต้องการเดินทางไปยูทาห์เพื่อค้นหากลุ่มต่อต้านที่เหลืออยู่ การค้นหาของกามาล่านำเธอไปสู่ซากปรักหักพังที่ซ่อนอยู่ของยานไคเมรา ภายในนี้กามาล่าจะเจอโล่ของกัปตันอเมริกา และเมื่อเธอหยิบมันขึ้นมาดู ก็ได้ยินเสียงเหมือนตัวอะไรวิ่งมา เป็นยักษ์ตัวเขียว เดอะฮักนั่นเอง หนีสิครับ รออะไรอ่ะ
Doctor Banner, can we talk about this? Look, I need your help, all right? What are you doing? What are you doing? Leave me alone! I didn't mean to. I, I didn't mean to. I didn't mean to. Please don't kill me. Please don't kill me. Please don't kill me.
สุดท้ายกามาล่าก็หนีเดอะฮักไม่รอด ฮักไม่ได้ตามล่ากามาล่าหรอกนะ แต่แค่จะมาเอาโล่ของกัปตันคืน แค่นั้นแล้วก็เดินจากไป
I gotta get out of
จากการสำรวจในนี้ของกามาล่าไม่พบใครเลยนอกจากเดอะฮัก กามาล่าจึงตัดสินใจออกไปสำรวจด้านนอก และก็พบกับเอมโรบอท
No! Let go of me! This is new. I'm giant! Oh no, no!
ยังดีที่เดอะฮักเข้ามาช่วยต่อสู้ด้วย สู้กันได้ไม่นานกาเมล่าก็เป็นลมหมดสติไป กามาลาฟื้นขึ้นมาบนเตียงโดยมีบรูซแบนเนอร์นั่งอยู่ใกล้ๆ กามาลาจึงนำคลิปหลักฐานที่กัปตันอเมริกาโดนขังให้แบนเนอร์ดู และพูดว่าเรื่องนี้เอมกับด็อกเตอร์ทาตันอาจจะอยู่เบื้องหลัง โทนี่สตาร์กอาจจะช่วยเราได้เพราะเขาเป็นคนออกแบบระบบนี้ แบนเนอร์กับกัมมาลาจึงออกเดินทางกันไปหาจาวิส ซึ่งเขาน่าจะหาที่อยู่ของโทนี่ให้ได้นะ
Got him. Sending containment unit.
Doctor Banner, what do I do?
ทั้งคู่ออกเดินทางจนมาพบกับฐานลับเพื่อมาพบกับจาวิส แน่นอนพวกเอมก็ตามมาด้วย แบนเนอร์แปลงร่างเป็นเดอะฮักและบอกให้กัมมาลาหนีไป ฮักจัดการศัตรูได้หมด จากนั้นก็มุ่งหน้าไปที่ศูนย์ใหญ่ของที่นี่ เมื่อมาถึงก็พบว่าที่นี่ถูกเอมยึดเอาไว้หมดแล้ว กมลาจึงวางแผนลอบเข้าไป ฮักไม่สนอะไรทั้งนั้น บุกแม่งไปซึ่งหน้านี่แหละ บุกเข้ามาข้างในบนชั้นบนสุดจะพบกับอินฮิวแมนที่ถูกจับขังไว้ที่นี่อยู่หลายคน กมลาจะพบกับจาวิสที่เป็นฮาร์ดดิสก์รุ่นปี หนึ่งเก้าเก้าแปด เมื่อหยิบมันและกำลังจะไปรวมกลุ่มกับเดอะฮัก อโบมิเนชันก็เข้ามาขอมันจากกมลา ไม่ต้องห่วงนะครับ เดอะฮักมาช่วยแล้ว และทั้งคู่ก็กลับไปที่ไคมิราเพื่อเปิดใช้งานจาวิส และออกเดินทางเพื่อรวมเหล่าอเวนเจอร์ โดยเริ่มต้นจากโทนี่สตาร์ค ทั้งคู่ออกเดินทางไปพบกับโทนี่สตาร์ค ณ คฤหาสน์ของตระกูลบรูซ กับโทนี่ทั้งสองคนเกิดทะเลาะกัน กาเมล่าจึงนำหลักฐานคลิปขังกัปตันอเมริกาออกมาให้โทนี่ดู เมื่อโทนี่เปิดดูก็มีข้อความของ Tiny Dancer ส่งมาว่าที่นี่ได้ตกอยู่ในอันตรายแล้ว โทนี่จะขอตัวกลับเข้าไปเอาชุดเกราะไอรอนแมนมาก่อน ในขณะที่เอมกำลังจะบุกมาที่นี่
So pissed off right now.
You always loved to make an entrance, Stark. How did I do?
Uh, I'll give you a seven out of ten. Good to see you, Georgie boy. You been working out? You know any other billion-dollar companies lately?
Just yours.
Hey!
You need to listen to logic and reason.
Why start now? Wait! No! My stuff was in there.
เมื่อหนีรอดกลับเข้ามาที่ยานไคเมราได้สำเร็จ โทนี่จะเอาแฟลชไดรฟ์ให้จาวิสถอดรหัส โทนี่สตาร์กจะหาอะไรมาทำชุดเกราะเดิมได้อีกครั้งหนึ่ง ระหว่างที่หาชิ้นส่วนมาซ่อมยาน กามาลาและแบนเนอร์ได้พบกับด็อกเตอร์แฮงค์ซึ่งพวกเขาพาทั้งคู่ไปที่แอนฮิลสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของอินฮิวแมนและสำนักงานใหญ่ของกลุ่มต่อต้าน ซึ่งดำเนินการโดยด็อกเตอร์แฮงค์พิม ในขณะที่ช่วยเหลือพวกเขา กามาลาอยากจะไปช่วยพวกอินฮิวแมนที่ถูกจับตัวไปในคุก แต่บรูซไม่เห็นด้วย เพราะว่ามันเสี่ยงเกินไป อยากให้รอโทนี่ก่อน เพราะเขาใกล้จะมาถึงแล้ว แต่กามาลาก็ไม่ฟังอะไรเลย ในคืนนั้นเองกามาลาจึงออกเดินทางไปคุกของเอมคนเดียวเพื่อช่วยเหลืออินฮิวแมน แต่กามาลาตัวคนเดียวก็ไม่อาจช่วยเหลือใครได้ เธอได้ใช้พลังเกินขีดจำกัดและสลบไป นาตาชาจะได้รับข้อความจากฮังว่ากามาลาโดนจับไป นาตาชาจึงต้องบุกเดี่ยวเข้าไปช่วย พร้อมทั้งช่วยปลดปล่อยนักโทษอินฮิวแมนออกมาได้ส่วนหนึ่ง นาตาชาบุกไปถึงตัวโมนิก้าและต่อสู้กัน พวกนั้นเอาอินฮิวแมนที่เหลือย้ายไปที่อื่นซะแล้ว นาตาชาจะตามหาจนเจอกามาลา กามาลาท้อแท้สิ้นหวังเพราะทำพัง แต่นาตาชาก็บอกว่าตนก็เคยพลาด นาตาชาก็คือไทนี่แดนเซอร์ และพากามาลาไปรวมกลุ่มกันอีกครั้งหนึ่ง บรูซพยายามซักถามโมนิก้าเกี่ยวกับเบาะแสของห้องปฏิบัติการอะแดปทอย แต่ทำยังไงเธอก็ไม่ยอมบอก ขณะนั้นเองกำลังของเอมก็เข้ามาโจมตีไคเมราเพื่อชิงตัวโมนิก้ากลับไป
Monica,
ในที่สุด
she's escaping.
โมนิก้าก็หนีออกไปได้ เมื่อเห็นการโจมตีอันปั่นป่วน ทอก็เข้ามาแทรกแซงและเข้าร่วมกับอเวนเจอร์อีกครั้ง และทีมอเวนเจอร์ก็ช่วยยานไคเมราไม่ให้ตกลงกลางเมืองไว้ได้
You should know, I'm not in the best of moods. Stay behind me.
Now, bring it! Keep going, it's working!
Pull up!
แต่อย่างไรก็ตาม จาวิสก็กู้คืนคลิปหลักฐานตัวตน ที่แสดงให้เห็นว่ากัปตันอเมริกาสั่งให้ทาตันปิดผนึกเขาไว้ข้างใน และตัวกัปตันเองที่เข้าไป ทำลายเครื่องปฏิกรณ์
I was just agreeing with you, big guy.
ซึ่งทำให้เกิดการระเบิดขึ้น
That banner is a coward.
และพวกอเวนเจอร์ที่เห็นหลักฐานคาตากันทุกคนก็เชื่อว่าเอเด เป็นความ
Stay out of this one, kid.
ผิดของพวกเขาจริงๆ ต่างคนต่างแยกย้ายกันไป
Getting old, bud? Or just going soft? Done being your punching bag.
กามาลาจึงเข้าไปตรวจสอบคลิปที่สอบสวนโมนิก้าเพื่อจะหาเบาะแสว่าห้องทดลองอะแดปทอยอยู่ที่ไหน และก็ได้เบาะแสว่าถ้ามันไม่ได้อยู่บนโลกก็ต้องอยู่นอกโลก ดาวเทียม ตนจึงถ่ายทอดข้อความนี้ให้ทีมอเวนเจอร์ที่กำลังแตกคอกันฟัง
Three,
และโทนี่สตาร์กจะบินขึ้นไปบนดาวเทียมคนเดียว
two, one. Ah! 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 Woo! Close call! Oh, shit! Ah! Ah! Ah!
สิ่งที่เจอที่นี่กลับไม่ใช่สิ่งที่ตามหา แต่เป็นกัปตันอเมริกา สตีฟโรเจอร์ ยังมีชีวิตอยู่ โมนิก้าใส่กัปตันอเมริกาไว้ในแคปซูลแช่แข็ง เพื่อให้เธอสามารถเก็บเกี่ยวเลือดของเขา และใช้มันเพื่อเพิ่มพลังให้กับอะแดปทอย และเร่งการกลายพันธุ์ของชาตันอย่างลับๆ
Got it! Just buy me some time.
ในการหนีออกมาหลังจากช่วยกัปตัน พวกเขาหนีขึ้นกระสวยอวกาศออกมาได้ แต่ว่าไม่สามารถกลับโลกได้ เนื่องจากพลังงานได้รับความเสียหายจากแรงระเบิด ในระหว่างนั้นกัปตันอเมริกาเปิดเผยว่าเขาทำลายเตาปฏิกรณ์เนื่องจากค้นพบบางสิ่ง ที่รู้ว่าจะทำให้ซานแอนเดรสล่มสลาย ไม่เสถียรและจะทำลายซานฟรานซิสโกทั้งหมด กัปตันจึงทำเช่นนั้น ไม่นานนัก Thor ก็มาช่วยพากระสวยอวกาศกลับโลก ศึกสุดท้ายของทีมอเวนเจอร์ โมนิก้าจ้างแท็กสมาสเตอร์เพื่อแย่งชิงไคเมราและขโมยเทลลิเจนต์คริสตัล ซึ่งขุดพบวัตถุที่ไม่รู้จัก ในไม่ช้าพวกเขาก็รู้ว่าทาตันซึ่งตอนนี้เรียกตัวเองว่าโมด็อก มีแผนที่จะกำจัดอินฮิวแมนและซูเปอร์ฮีโร่ทั่วโลก
What you thinking, Cap?
The beacon must have been a decoy. Somehow Tarleton's still transmitting.
You struggle against the unstoppable tide of progress. So much for making you see reason. If you wish to stand with your captain, you can die together.
Come on, hurry! Don't look back! Hulk! No.
Don't you understand? I was supposed to control Terrigen, replace the superpower. Instead, I created something inhuman.
No! This isn't how you make things right! We deserve a chance!
I know you think you can use this power for good, but you're no hero. You're just a mistake.
The only one left to convince is yourself. Embiggen!
I am the good guy,
Good isn't a thing you are.
Inhumans are born destructive, violent.
You're wrong! I'm not sick. I never was!
อเวนเจอร์บุกโจมตีป้อมปราการในซานฟรานซิสโก แต่โมด็อกเปิดใช้งานครีเซนทรีที่ฝังอยู่ใต้อ่าวและเอาชนะพวกเขาได้ กามาลาเติบโตจนขนาดยักษ์และทำลายมัน
What's happening? Oh, no.
ส่งโมด็อกตกลง ไปในอ่าว
No, no, not again.
เสร็จสิ้นภารกิจกู้โลก กามาลาก็กลับบ้านของเธอไปหาพ่อของเธออีกครั้งหนึ่ง หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรดีนั้น อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ
I...
You know you're grounded till you're thirty, yes? Good. From now on, nothing but school. And your... your special field trips.
Really? Oh, Abu.
I'm so proud of you, beta. But uh, let's not tell Ami, okay?
Okay.
<laughs> Come.
Do we have snacks?
Of course.
I'm hungry.